ฮะ มันก็จะมีทั้งเป็นแบบคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักนะคะ นี่นะ
ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ท
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ท อันนี้จะเป็นทางขึ้นเครื่องบิน โอ้โหเราก็คือใส่แขนสั้นมา นี่ทางเดินบันไดหน่อยนะคะทุกคน ก็สูงอยู่นะ โอ้โห คนเยอะมาก ก็จะได้คูปอง2ใบ เป็นเครื่องดื่ม1ใบนะคะ อันนี้เป็นเมนู ค่ะ แล้วก็ได้ใบขนมดื่มนะคะ จะเลือกเป็นขนมอะไรก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นซูชิก็ได้ ค่าเข้า200บาทนะคะ แล้วก็มี แซลมอนดอง แล้วก็มัทฉะ มัทฉะอร่อย วิปครีมอร่อยนะคะ กาแฟส้มก็อร่อยนะคะ อร่อย ไม่ได้แบบว่าทำไม่ดีนะ รสชาติดี ค่อนข้างโอเค ส่วนซูชิ แม่ขอชิมหน่อยดิเค้กอะ น้องนามินขอชิมได้ไหมคำนั้น แม่ขอชิมหน่อยคำนึง ขอชิมหน่อยคำนึง อยากรู้ว่ามันอร่อยไหม เอาที่มันมีข้างมันให้มันมีนี่นะคะ มันจะมีอันนี้ ขอชิม
อร่อยมาก
อ่ะ ขอชิมนะคะ ขอชิม โอเค
ไม่อันนี้
เดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกดีเลย ซูชิอร่อย ใช้คำว่ากินได้ วัดสะมณีนะคะ แล้วพอดีกับที่ฝนเพิ่งตกแล้วมันก็เลยดูแบบอันนี้มากเลย ชุ่มฉ่ำอ่ะ